สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับพบ กันประจำเช่นเคยนะสลับกันหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่สามสิบนะครับ สามสิบเดือนสาม ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูผลของเมื่อวานกันบ้างนะครับ เมื่อวานนะ สามสี่จุดนี้นะเข้าหลุดตรงไหนนะครับ เริ่มที่นอยพิเศษกันนะครับสองสองแปดแปดแปดวันเด่นที่เลขสี่นะครับ สองสองแปดแล้วก็แปดแปดนะฮะ สองแปดเข้าอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็แปดแปดไม่มีนะ น้อยปกตินะเก้าศูนย์สามหกเก้านะครับ หกเก้านะครับ เก้าศูนย์สามหกเก้านะฮะ ไม่มีเลย ศูนย์สามและหกเก้านะครับ อาร์ วี พี สี่สี่สองหนึ่งหนึ่งครับ อ่ะติดเลขสี่มาหนึ่งตัวนะครับสี่สี่สองหนึ่งหนึ่งนะฮะ หลุดหลุด สองแปดตัวเดียวหลุด และก็หกเก้านะครับ เดี๋ยวไปดูวันนี้นะครับสามสิบนะ ส่วนรัฐบาลไทยก็ลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลองไปเปิดดูนะฮะ เก้าศูนย์สาม หกเก้านะครับ อันนี้เลขสองสามนะครับ เลขสามนะฮะ แปดเก้าสองสามห้า ไปดูเลขสามกันหน่อยนะฮะ เลขสามนะครับ หกเจ็ดศูนย์สองสี่นะครับ ดูสีน้ำเงินกันหน่อยนะฮะ น้ำเงินเลข เลขเก้านะครับ อ่ะเลขเดียวกันกับเมื่อวานนะ ไม่รู้จะเข้าต่อหรือไม่ยังไงนะครับเอาดูในกรอบบ้างนะครับเลข สี่ หก สองสาม เจ็ดศูนย์อ่าวันนี้ได้แบบนี้นะครับ สี่สาม สี่เจ็ด สี่ศูนย์ หกสามหกเจ็ด หกศูนย์ สองสามสองเจ็ดแล้วก็สองศูนย์นะครับ วิ่งรูดวันนี้ สี่หกแล้วก็สองนะครับ ตัวเน้นนะฮะ ตัวเน้นนะครับ มีเลขหก เลขเจ็ดนะหกกับเจ็ดนะครับ เลขสองนะฮะ สองสองสองนะครับ ก็เด่นที่เลขสองนะฝั่งนี้อ่ะดูฝั่งนี้บ้างนะครับเลขเก้ามีหนึ่งสองสาม สี่ เลขหนึ่งมีหนึ่ง เลขเก้าสามเลขหกอ่ะหนึ่งสอง สามสี่ เลขสองหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขเจ็ดหนึ่ง สอง เก้าหกสองมาครบเลยนะฮะเลขหกเป็นเลขเก้านะ เก้าหกสองครับ หกสองหกสอง สองเก้า นะครับโอเคก็เน้นไปให้ที่หกสองนะครับวันนี้ลองดูนะฮะ อ่ามีหกเจ็ด หกสองหกเจ็ดนะ ถ้านี้สองเลยเป็นสองสองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดสองหกหกสองหกเจ็ดนะเอาอยู่ประมาณนี้นะฮะ หกสองหกเจ็ดแล้วกันนะครับโอเคครับก็ ฝากด้วยนะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากคำเตือนไปด้วยครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ